นโยบายรัฐบาลต้องการเปลี่ยนสปก.ให้เป็น เป็นโฉนดที่ผ่านมาเป็นสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เราเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นโฉนดซึ่งโฉนด มีประโยชน์อะไรแตกต่างกับสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งยังไง แตกต่างราวฟ้ากับดินนะครับ โฉนดก็คือโฉนดนะครับการเข้าถึงแหล่งทุน นะครับการ เปลี่ยนมือการตกถึงทายาทนะครับแต่เราก็มีกรอบนะครับที่มัน ไม่ให้สปก.นี้ตกไปอยู่กลุ่มทุนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เราเน้นเรื่องภาคการเกษตรเมื่อวานผมเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่าผมจะเอาเป็นของขวัญปีใหม่ นะครับก็ก่อนสิ้นปีนี้ให้ท่านไปมอบ
ตั้งเป้าไว้กี่ กี่กี่
เราเราอาจจะทำเป็นจังหวัดเป็นต้นแบบโมเดลเดี๋ยวท่านเลขาสปก.จะจะนำเรียนผมอีกทีว่าจะเริ่มที่จังหวัดไหนนะครับ
ไร่คะ พื้นที่สปกทั้งหมดเลยไหมคะท่านที่ที่เรามีเป้าหมาย
ทั้งหมดแต่ว่าต้องภายกรอบระยะเวลาว่าถือครองมากี่ปีนะครับเดี๋ยวจะมีกฎหมายกำหนดไว้ว่าถือครองห้าปี หรือกี่ปีเดี๋ยวกำหนดนะครับ
ถ้ากรณีมีการนำไปใช้ประโยชน์ในที่ที่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์มันจะมีการดำเนินการยังไงได้คะถ้ามันเป็นโฉนด
มันต้องมีกฎหมายข้อบังคับนะครับชัดเจนว่าคุณต้องเอาไปใช้ภาคการเกษตรเท่านั้น นะครับ